เสี่ยวเสี่ยวชื่อนี้เพราะดี เย่เฉินพึมพำอะไรบางอย่างอย่างไม่ใส่ใจ และหยิกคางลูกแมว ลูกแมวมีพฤติกรรมดีมาก โดยหลับตาครึ่งหนึ่ง และเงยหัวขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่อุ้มลูกแมว เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย และกล่าวว่า ลูกแมวตัวนี้ค่อนข้างกล้าหาญไม่กลัวคนเลยแม้แต่น้อย หลินว่านเออยิ้มและพยักหน้า กล่าวว่า เสี่ยวเสี่ยวเป็นแมวที่เอาใจใส่กว่าแมวจรตรัดทั่วไป บางทีอาจเป็นเพราะมันถูกรังแกในชุมชนแมว มันจึงรู้สึกว่ามนุษย์น่าเชื่อถือกว่าแมวพันธุ์เดียวกัน หลังจากพูดจบนางก็มองใบหน้าหล่อเหลาของเย่เฉิน พลางก้มหน้าลง พลางคิดในใจว่า ถ้าคุณชายรู้ว่าแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ เขาคงดีใจมากแน่ ๆ เลยใช่ไหม 20 ปีมานี้ เขาคิดว่าญาติสนิทที่สุดได้เสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ข้าไม่เคยคาดคิดว่าแม่ของข้ายังมีชีวิตอยู่ คงไม่มีอะไรปลอบใจได้มากกว่านี้อีกแล้ว ในขณะนี้บางทีอาจชอบการนวดอันอ่อนโยนของเย่เฉิน เสี่ยวเสี่ยวจึงลุกขึ้นอย่างช้าๆ แอ่นหลังและกระทืบเท้าไปมาสองสามครั้งด้วยอุ้งเท้าหน้าทั้งสองข้าง ก่อนจะมุดเข้าไปในอ้อมแขนของเย่เฉิน หลินวานเออยิ้มและกล่าวว่า ดูเหมือนว่าเสี่ยวเสี่ยวจะชอบคุณจริง ๆ นะคุณชาย ขณะที่เธอกำลังพูด เธอก็หยิบโทรศัพท์ออกมา เปิดกล้องแล้วพูดว่า นายน้อย ฉันขอถ่ายรูปคุณกับเสี่ยวเสี่ยวหน่อยได้ไหม เย่เฉินไม่ได้คิดอะไรมาก เธอพยักหน้าเล็กน้อย และมองไปที่กล้องในขณะที่ถือเสี่ยวเสี่ยว หลินว่านเออกดชัตเตอร์ ภาพ close up ความละเอียดสูงก็ถูกถ่ายขึ้น เนื่องจากแสงไฟในลานบ้านสลัว โทรศัพท์จึงเปิดแฟลชโดยอัตโนมัติ ในภาพเหลี่ยมมุมของเย่เฉินถูกเน้นด้วยแฟลชทำให้เขาดูหล่อเหลากว่าตัวจริงเสียอีก ราวกับใช้ฟิลเตอร์ความงามอัตโนมัติ หลินวานเออยื่นโทรศัพท์ของเธอให้เย่เฉิน พร้อมกับยิ้มและพูดว่า นายน้อย ดูสิ รูปถ่ายโอเคไหม เย่เฉินไม่สนใจเรื่องนั้นเลย เขามองภาพเหล่านั้นอย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะยิ้ม มันสวยดีนะ หลินวานเออยิ้มอย่างมีความสุข หยิบโทรศัพท์ของเธอคืน และเปิดวีแชทเพื่อส่งรูปภาพให้อันเฉิงซี เธอไม่เคยคิดที่จะถ่ายรูปเย่เฉินเป็นที่ระลึกมาก่อนเลย ตอนนี้เธออยากถ่ายรูปเย่เฉินขึ้นมาหน่อย เหตุผลแรกคือ เธอรู้สึกว่ารูปของชายคนนั้นกับแมวดูเข้ากันดี และอีกเหตุผลหนึ่งคือ เธออยากส่งรูปไปให้อันเฉิงซีดู เป็นเวลาหลายปีแล้วที่อันเฉิงซีไม่เคยกล้าเข้าใกล้เย่เฉินเลย สมัยที่เย่เฉินยังอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า มันอาจจะดีขึ้นมาสักหน่อย เพราะทีมงานของเขาสามารถแอบถ่ายรูปให้เธอดูได้ แต่ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ความแข็งแกร่งของเย่เฉินก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และคนที่อยู่เคียงข้างเย่เฉินก็ค่อยๆ ถอยห่าง และรักษาระยะห่างไว้ คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอที่จะเห็นรูปถ่ายของเย่เฉินบ่อยๆ ในเวลานี้อันเฉิงซีได้ออกจากวัดคินคาคุจิแล้ว และมุ่งหน้าสู่จังหวัดอาโอโมริ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดคินคาคุจิหลายร้อยกิโลเมตร จังหวัดอาโอโมริตั้งอยู่ในส่วนเหนือสุดของแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่น และมีชื่อเสียงในเรื่องแอปเปิลและพืชผลทางการเกษตร อันเฉิงซีมีสวนแอปเปิลเป็นของตัวเองที่นี่ รวมถึงสายการผลิตผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับแอปเปิลที่ล้ำลึก ผลผลิตแอปเปิลของอาโอโมริคิดเป็นครึ่งหนึ่งของผลผลิตแอปเปิลทั้งหมดในญี่ปุ่น และอันเฉิงซีมีส่วนแบ่งผลผลิตแอปเปิลในอาโอโมริถึงครึ่งหนึ่ง นอกจากนี้ธุรกิจส่งออกหลักยังอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทของเธออีกด้วย หลังจากอันเฉิงซีและเย่ฉาอิงแต่งงานกัน นอกจากจะช่วยครอบครัวหาเงินแล้ว พวกเขาก็ได้ลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั่วโลก ผ่านบริษัทเชลและผู้ถือหุ้นตัวแทน นอมินี รวมถึงบริษัทเทคโนโลยี พลังงาน และอุตสาหกรรมที่ทำกำไรสูง รวมถึงธุรกิจขนาดเล็กที่ทำกำไรได้น้อย ยกตัวอย่างเช่น การลงทุนใน Apple ที่อาโอโมริของพวกเขา นั้นมีขนาดใหญ่ แต่ผลกำไรที่แท้จริงกลับไม่สูงนัก อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพวกเขา การลงทุนในอาโอโมริของพวกเขา ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากสภาพทางภูมิศาสตร์ และลักษณะเฉพาะของอุตสาหกรรมที่นั่น ซึ่งทำให้เขาได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น